เพียง50
ถึงสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งานจงโชคดี3 2 1ไป เดือดไป ไป ตึง
ตึงตึงแล้ว ตึงตึงตึงนะครับ
วางแผนที่สูงขอบคุณเลยครับ
รอเบิ่งสิไหลบ่
ยอดคำคุย เข้ามา เทพดลเตรียม
สิบ่ได้ไปอยู่อีก หญ้าสิได้ย้ายคันแท้ได้บัดนี้ หญ้าสิได้ย้ายคันแท้ไหม นี่ครับบั้งเมื่อกี้นี่ชื่อว่า
นกตัวไหล
ไหลแล้ว
เป็นน้ำใส่ซื้อไปตัวถีบนี่แหละ เจอรถจ๊อก
สิบ่ได้ย้ายกันแท้
น้ำหนักเอียงหัวครับ
เทวดาเมื่อแล้วนะครับทีมงาน
ลำดาบรุนแรงการว่างหางบอนิ่งนะครับ เล่ากระขาดสอดเบิด
เราสอด
รอฟังเลขสุดท้ายนะครับ รอฟังเลขสุดท้าย ทางทีมงานจะทำดีที่สุดแล้วนะครับ อยู่ในกลางป่าดำนะครับ
นี่กลางฝ่าดำ
กำลังได้130นะครับ
130
จากหันลงมา อีก40เป็นค่อยไต่เลข200รอฟังเลขสุดท้ายนะครับ บททางที่ทีมงานของยอดคำคุยนะครับ ยอดคำคุยหลังจากนาทีของเทพดลครับ
ยอดพังคุย ปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าแล้ว
175 คะแนน
175